แพนเค้ก เขมนิจและติ๊กเจษฎาภรณ์พร้อมใจกันออกมาประกาศผ่านสื่อโซเชียลตอบปฏิเสธไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหลังมีชื่อไปเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่งยืนยันเอกสารฉบับนี้เป็น fake news แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้ายูทูบเบอร์ชื่อดังควงสามีเจ้าหลวงตูนเข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่นเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องและแฟนคลับอย่างคับคั่ง ฟิล์ม รัฐภูมิเผยตรวจพบเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วเสี่ยงเสียชีวิตค่อนข้างสูงโดยเจ้าตัวทราบข่าวมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และดูแลตัวเองมาตลอดตรวจพบเป็นขั้นร้ายแรงระยะที่ 4 รับเมษาปีหน้าอาจต้องผ่าตัด โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์และแมตต์ เดมอนกลายเป็น2รายชื่อล่าสุดที่จะได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ของคริสโตเฟอร์ โนแลนโดยหนังมีชื่อเรื่องว่า Oppenheimer เล่าเรื่องราวของเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งระเบิดปรมาณูหนังจะได้คิลเลียน เมอร์ฟี่มารับบทเป็นเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์และเอมิลี่ บลันต์จะรับบทเป็นภรรยาของเขา จาพนมได้ถ่ายภาพตนเองร่วมกับอีโก้ อูไวส์และเดี่ยวชูพงษ์ลงอินสตาแกรมขณะพักกองถ่ายทำหนังเรื่อง The Expendables 4 เผยเป็นในว่าเดี่ยวชูพงษ์อาจจะได้มาร่วมเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย The Expendables เป็นหนังแอคชั่นที่รวมนักแสดงสายบู๊ในยุค 90 ไว้หลายคนโดยภาคล่าสุดถูกวางกำหนดฉายเอาไว้คร่าวๆปี 2022